สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมบ่าวเล็กโดฮานะครับ กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขของมหาเศรษฐีระดับโลกนะครับที่เสียชีวิตในเรือดำน้ำไททันนะครับ ซึ่งเป็นข่าวดังในตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผู้เสียชีวิตทั้ง 5 คนนะครับเป็นมหาเศรษฐีจะเกี่ยวข้องยังไงกับการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลในประเทศไทยนะครับ หลายเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่สำคัญระดับโลก เหตุการณ์ที่สำคัญระดับโลกนะครับ ผลการออกลอตเตอรี่ของทั่วโลกนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยนะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวเลขนั้นเสมอนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม แต่อะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเหตุผลกลใดก็ตามนะครับสำหรับคอนักเสี่ยงโชคแล้ว ถ้าผลตัวเลขนั้นมาตรงกับผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของประเทศไทยนั้นก็แปลว่าตัวเลขนั้นก็น่าสนใจนะครับ เรามาดูเหตุการณ์ในรูปนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเหตุการณ์ที่อเมริกานะครับเครื่องบินชนตึกแฝดนะครับ ซึ่งเป็นการก่ออาชญากรรมนะครับของผู้ก่อการร้ายนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 กันยายน พศ 2544 คศ 2001 นะครับ เหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับนักเสี่ยงดวงแล้ว เหตุการณ์ที่สำคัญระดับโลกนั้น น่าจับตามองเสมอนะครับ เพราะว่าตัวเลขนั้นมักจะมาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่านะครับท่านผู้ชม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่ 16 กันยายน พศ 2544 นะครับ ตัวเลขที่ไปตรงกับเหตุการณ์นี้ก็คือเลข 11 นะครับ ซึ่งเป็นเลขท้าย 2 ตัว ซึ่งไปตรงกับวันเกิดเหตุนะครับ ไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดจากความบังเอิญหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่สำหรับนักเสี่ยงโชคนั้นก็คือเรื่องปาฏิหาริย์เสมอนะครับ แล้วก็เราจะไปดูมหาเศรษฐีนะครับที่เสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ระดับมหาเศรษฐีนั้นเราจะไปดูว่ามีใครบ้างนะครับ เราจะไปดูคนแรกนะครับ นั่นก็คือคุณโจเซฟซาฟานะครับ หลายๆ คนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาดูแค่เฉพาะตัวเลขนะครับที่เกี่ยวข้องกันนะครับ มหาเศรษฐีโจเซฟซาฟานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน คศ 1938 นะครับ พศไทยนั่นก็คือ 2481 นะครับ เป็นนักธุรกิจชาวบราซิลนะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พศ 2020 นะครับ พศไทยนั่นก็คือ พศ 2563 ปีนะครับ อายุ 82 ปีนะครับ ไปดูตัวเลขนะครับของงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ เลขที่ออกรางวัลที่ 1 นั่นก็คือ 803628 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวนั่นก็คือเลข 19 นะครับ เลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ ก็ไปตรงกับอายุของมหาเศรษฐีท่านนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมทุกๆ ปีของการครบรอบการเสียชีวิตของมหาเศรษฐีท่านนี้นะครับ ตัวเลขก็จะออกอยู่เสมอนะครับ ไปดูนะครับ ปีต่อไปนั่นคือวันที่ 1 ธันวาคม 64 นะครับ เลขท้าย 82 นะครับก็ไปตรงกับอายุของท่านอีกแล้วนะครับ ไปดูวันที่ 16 ธันวาคม 64 นะครับ แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับ 83 ก็ไปตรงกับปีคศที่เกิดนะครับ ไปดูท่านมหาเศรษฐีท่านต่อไปนะครับ เสียชีวิตเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ นั่นก็คือคุณมาเชล อดัมนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ปีคศ 1920 พศไทยนะครับ 2463 นะครับ แล้วก็ท่านได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมนะครับ 2020 นะครับ ปีพศไทยนั่นก็คือ 2563 นะครับ รวมอายุทั้งหมดนั้น 100 ปีนะครับ ถือว่าเป็นมหาเศรษฐีที่มีอายุยืนนะครับ เราจะไปเช็คดูผลฉลากกินแบ่งวันที่ 16 สิงหาคม 2563 นะครับ ผลของตัวเลขรางวัลที่ 1 นั่นก็คือ 945811 นะครับ แล้วก็เลขล่าง 2 ตัวนั่นคือเลข 88 นะครับ ตัวเลขที่ไปตรงก็คือเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ ซึ่งไปตรงกับวันที่เสียชีวิตนะครับของท่าน มาดูมหาเศรษฐีอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ มาดูประวัติของคุณเบนจามิน เดรอสแบบคร่าวๆนะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 มกราคมนะครับ คศ 2021 นะครับ แล้วก็พศไทยนั้นก็คือ 2564 นะครับ รวมอายุได้ 57 ปี ไปดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คือเลขงวดประจำวันที่ 17 มกราคม พศ 2564 นะครับ ตัวเลขที่ไปตรงก็คือเลข 15 นะครับ ซึ่งไปตรงกับวันที่ท่านเสียชีวิต คือวันที่ 15 เดือนมกราคมนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ทุกๆ ปีนะครับ มีการครบรอบการเสียชีวิตของท่านนั้น ตัวเลขก็จะมาเกี่ยวข้องกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนั่นคือเลข 57 นะครับ ซึ่งเป็นอายุของท่าน ต่อไปมาดูมหาเศรษฐีระดับต้นๆของโลกอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความสามารถเป็นอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือคุณปาร์คชียอนชานะครับ คุณปาร์คชียอนชานะครับ เป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีใต้นะครับ รูปประวัติคุณปาร์คอียอนชานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ คศ 1945 นะครับ พศ 2488 นะครับ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 31 มกราคมนะครับ พศ 2020 รวมอายุได้ 74 ปีนะครับ มาดูกันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คืองวดประจำวันที่ 17 มกราคม 63 นะครับ ตัวเลขที่ไปตรงก็คือเลข 74 เป็นเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 นะครับ ซึ่งไปตรงกับอายุของท่านนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม การเปรียบเทียบประวัติพอเป็นสังเขปนะครับ ตัวเลขบุคคลสำคัญและเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยนะครับ คงจะพอได้เป็นแนวทางนะครับ ต่อไปเราจะไปตีความนะครับของเหตุการณ์ในปัจจุบันนั่นก็คือ 5 มหาเศรษฐีนะครับที่เสียชีวิตในเรือดำน้ำไททันนะครับ สำหรับการตีความนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการตีความในฉบับของผมนะครับ ซึ่งใช้ประสบการณ์ของผมที่เคยได้รู้มานะครับ ผมจะตีความได้ดังนี้นะครับนั่นก็คือได้เลข 5 นะครับ เลข 5 นั้นมาจาก 5 คนนะครับ แล้วก็เลข 0 นะครับ เลข 0 นั่นก็คือการสูญเสียนะครับ หรือการเสียชีวิตนะครับ ต่อไปก็คือเลข 3 นะครับ เลข 3 ก็คือทะเลนะครับ หรือน้ำนะครับ แล้วก็มหาเศรษฐี 5 คนนะครับที่เสียชีวิตไปนะครับ มี 2 คนที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือคุณฮามิดฮาคิงนะครับ คุณฮามิดฮาคิงนะครับ เกิดในคศ 1964 นะครับ พศไทยก็คือ 2507 อายุ 59 ปีนะครับ แล้วก็คุณสต็อกตันรัชนะครับ เกิดในคศ 1962 นะครับ พศไทยก็คือ 2505 ปัจจุบันอายุ 61 ปีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมเราจะมาตัดเอาตัวเลข 2 ตัวจากปีคศและปีพศรวมถึงอายุทั้ง 2 มหาเศรษฐี 2 ท่านนี้นะครับ สรุปตัวเลขของคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ตัวเลขดังนี้นะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือเลข 503 05 07 59 03 62 61 35 แล้วก็ 64 นะครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมช่องนี้นะครับเป็นช่องที่ให้แนวทางตัวเลขนะครับที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ และเชื่อไสยศาสตร์นะครับ คือเชื่อทั้งสองอย่างนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วินิจพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมนั้นโชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ